ท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าจากทำเนียบรัฐบาลนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับ ผมมาที่โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิครับ น้องๆนั่งข้างหลังกันนี่โอ้โหเอาโบกไม้โบกมือหน่อยค่ะ โอ้โห น่ารักมากเลยครับ ก็ติดตามรับชมรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าครับ ภารกิจของนายกรัฐมนตรีลงในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากที่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จริงๆท่านนายกรัฐมนตรีก็เคยเดินทางไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็อีกหลากหลายจังหวัดแล้วนะครับ แต่ว่า สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่เป็นครั้งแรกครับ ไล่เลียงการเดินทางของท่านนายกรัฐมนตรีในการตรวจราชการนะครับ ท่านเดินทางมาถึงที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับก็ไปพบปะพี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษานะครับ โดยเฉพาะงานที่มีชื่อว่ามหกรรมไก่เกลี่ยช่วยลูกหนี้มีอยู่มีกินมีใช้ และก็พบปะพี่น้องประชาชนครับที่บริเวณหอประชุมลานพิกุลมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ จากนั้นครับก็มีการพูดคุยแล้วก็ประชุมกับส่วนราชการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคม ส่วนจังหวัดอีกเยอะแยะมากมายหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของแม่น้ำสุไหงโกลก หรือที่เราเรียกว่าแม่น้ำโกลกครับ เป็นการร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลมาเลเซียนะครับ แล้วก็ใช้งบประมาณประมาณสัก สองถึงสามร้อย ล้านบาท คนละครึ่งกับมาเลเซียนะครับ แล้วก็กำลังเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี หกแปด นี้ครับ จะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สอง ปี และปี เจ็ดสิบ ก็คาดว่าจะกลายเป็น สี่ เลนไปกลับนะครับ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียนั้นเดินทางมาที่ประเทศไทยได้ในพื้นที่ชายแดนนะครับ จากนั้นครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ท่ามกลางฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ เรียกว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่ย่อท้อครับ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์จากอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสมาลงที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาที่ผมยืนอยู่นี้ จากนั้นก็นั่งรถต่อมาครับ มาพบกับน้องๆ เด็กและเยาวชนในโรงเรียนแห่งนี้นะครับ จากนั้นครับท่านนายกรัฐมนตรีก็เข้าไปและฟังการบรรยายถึงการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการขุดลอกการบำรุงรักษาร่องชายฝั่งทะเลร่องน้ำปัตตานี แล้วก็จุดจอดพักเรือปัตตานี การให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบกิจการใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ แล้วก็การพบปะกับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมประมงของจังหวัดปัตตานีครับ นอกจากนี้ครับ ยังพูดคุยกันถึงเรื่องของรถไฟ โดยเฉพาะรถไฟรางคู่ที่วิ่งจากกรุงเทพมหานครมา สองสาม ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงแรกก็จะไปจบอยู่ที่แถวแถวชุมพร จากชุมพรมาที่สุราษฎร์ธานีมาที่หาดใหญ่ หาดใหญ่ไปที่สุไหงโกลกไปที่ปะดังเบซานะครับ ก็ถือว่าเป็นการลงพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งแรกครับ เรียกว่า สองสาม เดือนวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นลงพื้นที่ภาคใต้บ่อยมากเลยนะครับ ก่อนที่ในวันจันทร์นี้ท่านจะเดินทางไปที่เมืองดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ เพื่อที่จะประชุมร่วม World Economic Forum นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการนำประเทศไทยไปสู่เวทีโลกครับ นี่แหละครับ ผู้นำของประเทศไทยขึ้นเหนือไปอีสานอยู่ภาคกลางลงภาคใต้ แล้วก็บินไปประชุมในต่างประเทศครับ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศข้างหลังคนอ่ะน้องๆเดินมาตรงนี้หน่อยครับแหมดูบรรยากาศนะฮะอ่ะเดินตามมาครับ เดินตามมาเลยครับอ่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ จากรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าทุกวันเสาร์แปดนาฬิกานะครับ สวัสดีครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศสีสันนะครับเดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรีก็จะออกมาถ่ายภาพกับน้องๆนะครับและนี่คือการรายงานบรรยากาศจากอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับ